มันถึงเวลาแล้วที่จะต้องปรับปรุงขยายฐานภาษี ทุกวันนี้เราจะมานั่งพึ่งพิงเฉพาะ VAT อย่างเดียวคงไม่ไหวแล้วนะครับ เพราะเพราะ VAT จริงอยู่รายได้ประเทศไทยเวลานี้ไปอยู่ที่ VAT ได้มาจาก VAT เนี่ยเกือบหนึ่งในสามของประเทศเราแล้ว ถ้าเราประเทศไทยพึ่งพิงรายได้ประเทศ มาใช้งบประมาณแผ่นดิน ปีละ สามจุดห้า ล้าน สามจุดแปด ล้าน โดยอาศัยภาษี VAT เป็นหลักอย่างนี้ผมว่าคงไม่เหมาะระยะยาวแน่ ฉะนั้นก็ต้องเริ่มต้นข้อที่สำคัญมากข้อนี้ก็คือการวางระบบใหม่ ขยายฐานภาษีนะครับ ปฏิรูป ปรับปรุงรายได้ประเทศใหม่นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ทบทวนหลายเรื่องของภาษี ทบทวนยกเลิกค่าลดหย่อนภาษีเงินได้ บุคคลบางประเภทซึ่งมันซ้ำซ้อน เหมาะสมหรือไม่ตรวจดูให้ดี อาจจะต้องกำหนดเพดานวงเงินลดหย่อน เซลลิ่งของมันด้วย ว่าเท่าไหร่ไม่เกินกว่านี้เป็นต้น และอาจจะต้องจัดจัดเก็บภาษีอื่นมาชดเชย เช่นภาษีทรัพย์สินซึ่งเราก็มีอยู่ แต่ต้องเข้มแข็งรัดกุมมากนี้นะครับ จะทำยังไง ภาษีความมั่งคั่งจะเอาไหมภาษีเวลท์จะเอาไหม และก็อาจจะต้องดำเนินงานเกี่ยวกับเทคโนโลยี เอ ไอ ต่างๆ มาช่วยมอนิเตอร์ตรวจสอบวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ในกระบวนการเก็บภาษีนี้ เพื่อปิดช่องโหว่ของการเลี่ยงภาษีต่างๆ ต้องจัดการให้รัดกุม จัดการที่นอกระบบเข้าระบบให้หมดทำให้เห็นว่าสำเร็จนะครับ และเริ่มต้นอีกส่วนหนึ่งสำคัญมาก ปฏิรูประบบการบริหารงบประมาณแผ่นดิน ระบบการใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดินของรัฐ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรที่ซ้ำซ้อนกัน ก็ต้องมาตรวจดูให้หมดนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก เรื่องสวัสดิการของรัฐทั้งหลาย พบว่าหลายเรื่องมันให้มันไม่รวมศูนย์ ถ้ารวมศูนย์ก็จะทำให้ป้องกันการซ้ำซ้อน หลายคนเบิกตรงนี้เบิกตรงนั้น เบิกนู่นเบิกนี่นะมันก็เป็นช่องโหว่นะครับ ที่สำคัญอีกอันหนึ่ง การลงทุนของภาครัฐเวลานี้ เชื่อหรือไม่ครับว่า งบประมาณแผ่นดินที่เรามีอยู่ สามจุดห้า ถึง สามจุดแปด ล้านล้านบาทแต่ละปีแล้วแต่ปีนี้แต่ปีนี้ก็ สามจุดแปด ล้านล้านบาทนะครับ มีงบประจำเข้าไปทั้งหมดร่วม เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ควรแก้ไขปรับปรุงอย่างยิ่งนะครับ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นี่เป็นงบประจำ ก็ประจำหมายความว่างบที่เกี่ยวกับเงินเดือนอะไรเงินงบที่ใช้ไปหมดไปแต่ละปี มันมีความเหมาะสมมีประสิทธิภาพ มันจำเป็นและมันต้องมีขนาดนี้ไหม